นี่คืออาชีพตรวจจับหาวัตถุ โลหะบ่จะเป็นเงินหรือทองเป็นอาชีพที่น่าสนใจ
บอกเบอร์
โอ้เครื่องวัดอันนี้สิจี้ใส่สิหูเลยว่าอยู่หม่องใด
ครับนั่นเหรียญห้าเห็นบ่น่ะ
นั่นโอ้ยแม่นอีหลีครับนี่เหรียญ5
เหรียญห้า
บาทอีหลีเจออีกแล้วว่าท่านนี่
เหรียญห้าเหรียญห้า
นั่นเราหูเลยนะครับว่าเป็นเหรียญ5เดี๋ยวเบิ่ง
มันสิแม่นแท้บ่วะติ
นี่เบิ่งว่าเราสิขุดนี่แล้วว่าเจออีกแล้ว
ครับ
เราคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญ5นี่ โอ้เขาท่าครับเขาท่าอาชีพนี่เขาท่า
ไปใส่ล่ะ
นี่เบิ่ง
โอ้นี่เหรียญห้าน่ะ
นั่นไม่ไหม้เลยนี่ไม่ต้องพัดเลยโอ้ยนี่นะครับ
แน่นอนบ่
โอ้ได้การแน่นอนครับมาเห็นอาชีพที่แปลกๆหูแปลกตาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเครื่องอันนี้เป็นไส้แบตเตอรี่คล้ายๆโทรศัพท์แต่ว่าชาร์จเทื่อนึงท้ายๆคลิปผมจะเอาเบอร์แล้วลงให้เด้อครับเด้อ
ผม
ผู้ใดสนใจ นี่ครับผมมาที่โรงพยาบาลอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี ได้มาเห็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ อาชีพเครื่องตรวจจับวัตถุโลหะนี่ครับ ยาอ้ายเพิ่นนี่เพิ่นมีเครื่อง ตรวจจับวัตถุโลหะนี่แสดงว่าพ่อแล้วเป็นบ่นี่
ได้แล้ว
นี่ครับ ตรวจจับวัตถุโลหะบ่ว่าสิเป็นเงินเป็นเหรียญ
อันนี้
เป็นพระนี่ครับ นี่ครับ ผมมาพาพี่สาวมาโรงพยาบาลอำเภอวังสามหมอก็เลยได้มาเห็น ยายเพิ่นมีเครื่องตรวจจับวัตถุตรวจจับโลหะหรือว่าเป็นเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดนั่นแหละครับ นี่ เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับที่น่าสนใจ <laughs> นี่ครับเป็นธุรกิจอีกแบบหนึ่งเพิ่นว่ารายได้มื้อละเป็นพันผมได้ครับเพิ่นเว้านั่น
มื้อหนึ่งผมไปอำเภอแวงน้อย โรงเรียนบ้านหนองสะแบงหม้องเดียวนั่น600กว่าบาท
600 กว่าบาท
ยังบ่ทันเบิด
มองเดียวนะ
ครับผม
นั่นเราไปส่วนมาก สิมีตามโรงเรียนละว่าตามโรงเรียนนี่สิพ่อเงินหลายวันเถอะ นี่ครับ
บางโรงเรียนก็หลายคัก
เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่ <laughs> บ่เคยเห็นครับไม่เห็นแล้วก็เลยเก็บภาพบรรยากาศนี่ครับให้น้องให้ได้เบิ่งนะครับนี่อาชีพตรวจหา โลหะนะครับบ่ว่าจะเป็นเงินเป็นพระ เป็นทองคำก็ได้นะครับนี่ครับเครื่องนี่เป็นเครื่องตรวจจับวัตถุระเบิดเป็นในตัวกับแมนนี่ครับเป็นเครื่องแบบเดียวกันกับเครื่องตรวจระเบิดครับ
แต่ที่มันดังมีตลอดอยู่ในดินมีตลอด แต่มันบ่แม่นเงิน
โอ้ แต่อันที่หลังนี่คือพ่อแม่นบ่
แม่นครับผมแต่มันบ่แม่นเงินครับ
มันเป็นเศษเหล็กเป็นหยังสิแม่นบ่
เป็นฝาเบียร์
โอ้ฝาเบียร์นี่ก็ดังแม่นบ่
ครับผม
โอ้ครับ ก็เลย บาทนี้เอ๊ะจังได๋เอ๊ะจังไดจังสิฮู้ว่าเป็นเงินจังซี่
มันอันเหรียญบาทก็ขึ้น52
อ๋อมันสิมีค่าขึ้นนี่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 ครับเด้อเด้อ
นี่ครับผม นี่52 53นี่
มันสิมีค่าขึ้นนี่ครับถ้าเป็นเงินมันสิเป็นขึ้นค่าเท่าใดก็
52
52นี่แสดงว่าพอแล้วบ่นี่
แต่ว่าอันนี้มันตัวเลขมันหลายอย่างโพด <laughs> สิบ่แม่นเพราะว่า มันหลายอย่างโพด
มันหลายอย่างโหดติ
มันบ่อยู่
มันมาอยู่ของที่
ครับผม
ถ้ามันอยู่ของที่นี่แสดงว่าเป็น แท้แม่นว่าเงินแท้
แต่ว่าเหรียญบาทจังซี่ผมบ่ค่อยเอา
เหรียญบาท มันน้อยโพด
คือเวลาเราไปขอโรงเรียนบ่เราต้องทำเวลาแม่นบ่ล่ะ ถ้าเราไปค่าขุดเหรียญบาทก็
ครับ คันเฮาสิไปค่า ขูดเอาแต่เหรียญบาทจังซั่นมันซ่าแม่นบ่
ครับผม
อ๋อเฮาต้องหาเหรียญใหญ่ๆเหรียญ5เหรียญ
เหรียญ 10ครับ
10ไปซั่นเนาะ นี่ครับ เป็น
อย่างน้อยก็เหรียญ2
อย่างน้อยก็เหรียญ2บาทเนาะ โอ้ส่วนมากเหรียญที่พ่อนี่มันสิฝังอยู่ในดินแม่นบ่
ครับผม
อ๋อนึกว่ามันเหรียญที่มันโผล่อยู่ทั้งดินบ่แม่น
มันอยู่เป็น10 ๆปีแล้วครับผม
โอ้เหรียญที่ฝังอยู่ในดินเนี่ยเอาตรวจได้ลึกปานใดครับ
ได้ อันนี้ได้ศอกกว่าๆ
โอ้ได้ศอกกลัวมาได้ครับบ่ได้ตื้นได้ครับนี่ครับ เครื่องจับโลหะแล้วนี่ เงินสิอยู่ลึกอยู่ใต้ดินลงไปประมาณศอกนี่จับได้เลยครับนี่ นี่เข้าท่าครับ <laughs> ไม่เห็นเพิ่นเอ็ดนี่เป็นธุรกิจ <laughs> ส่วนตัวเพิ่นอีกอย่างหนึ่ง
ถ้าเป็นสนามโรงเรียนผมได้แจ้งได้เร็วกว่านี้
นี่ ถ้าอยู่สนามโรงเรียนเนี่ยสิพ่อไวกว่านี้เนาะ
ครับผม
แม่นอยู่เพราะว่าอยู่สนามโรงเรียนเนี่ยมันเป็นหม่องที่นักเรียนเขาเจ้าเล่นกันเนาะแล้วมันก็สิมีเศษเงินเศษหยังเฮียหลาย นี่ครับ
อันนี้มันอยู่นำกันหลายอย่างมันสับสนครับผม
มีหลายอย่างอยู่เนาะกันมันจากสับสนติ
มันตัวเลขมันสับสน
โอ้ตัวเลขมันบ่คงที่เนาะถ้ามีนำกันหลายอย่าง ถ้าพ่อทองคำนี่มันจะขึ้นตัวเลขใดเอา
ก็62 64
โอ้ค่าเลขมันก็สิสูงขึ้นแม่นบ่
ครับผม
โอ้นี่ครับได้ความรู้ <laughs> เพิ่มเติมอีกนี่ครับมาเห็น ย่าอายเพิ่นมีเครื่องตรวจจับโลหะ
จริงๆแล้ว
หาวัตถุ เป็นหาโลหะ
ผมอยากประกาศหาเพื่อนอยู่เด้อ
อยากประกาศหาเพื่อนอยู่
เพื่อนซื้อแบบเดียวกันแล้วก็ไปเป็นคณะเลย
ไปน้ำกันไปเป็นหมู่กันนี่
ครับผมตกสายตกนั่นนำกันเลยครับผม
แมนอยู่ คล้ายๆครับผมล่ะถ้ายูทูบผมไปผู้เดียว
อันนี้ลอง
ผมก็ยังมีหมู่มีเพื่อนไปคือกัน
อ๋อครับผม ไปนำผมบ่
อ๋อ
ไปภูพาน ไป
ผู้พานตี
ไปถ่ายทำกันนำกันครับผม
โอ้
มันมีหลายแนวให้ถ่ายครับผม
เดี๋ยวจะทักหาผมเด้อไอ้เฟซผมนั่นแหละคนล่าฝัน ชาแนล อ่ะล่ะ
ครับผม
ผมก็ไปถ่ายคลิปอยู่เทื่อนึงแล้วล่ะผู้พัน
โอ้
นี่ครับเพิ่นพ่อ
โอ้ ย
ไม่ยังล่ะ อันนี้โอ้โหนี่ครับน้อยๆนี่
โอ้ตายตายตาย
น้อยๆเนี่ยก็จับได้นี่
ซ้ำเม็ดทรายก็ได้เม็ดทองครับผม
<laughs> นี่ครับเครื่องมันได้การได้ครับเด้อ โอ้แล้วไปส่วนมากสิตามโรงเรียนจังสิได้แล้วว่าสิพ่อหลายเงิน
ผมขึ้นไป
ตรวจ
ขายอยู่หลังภูพานไปถ่ายนำกันเฮา
นี่ครับแล้วชวนผมไปทายน้ำอยู่เราจะไปแถวหลังภูพาน
ไปพักอยู่วัดแล้วก็ไปหาขอสนามโรงเรียน
มาเห็นอาชีพที่แปลกๆหูแปลกตาก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่ครับ
มันบ่ค่อยมีอยู่นี่
นี่อยู่นี่มันเป็นโรงพยาบาลครับเป็นโรงพยาบาล
มาเบิ่งมาเบิ่งนี่มาเบิ่ง ผมว่าสิเก็บเหรียญหาได้บัด
นี่จะ บางหันขึ้นค่าเท่าไหร่บางหัน
สินค้า95
นี่ครับรับพ่ออีกแล้วครับนี่ รับพ่อโลหะอีกแล้วคาดว่าน่าจะเป็นเหรียญหาแล้วว่ะ ผมเบิ่ง
คันมันเงินเป็นเหรียญหา คันบ่แม่นเงินเป็นเหล็ก
โอ้เครื่องวัดอันนี้สิจี้ใส่สิหูเลยบ้านอยู่หม่องไหน
ครับนั่นเหรียญหาเห็นบ่น่ะ
นั่นโอ้ยแม่นอีหลีครับนี่เหรียญ5
เหรียญห้า
บาทอีหลี
บัดนี้เอาไปหลายๆเลยอันบ่เอาไปแช่น้ำมะกรูดไว้จักคืนหนึ่งแล้วเราก็มาขัดบัด
นี่ โอ้นี่ครับ
ขัดง่ายครับผม
เป็น อาชีพ ที่อีกอย่างหนึ่งนะครับที่อาชีพที่แปลกหูแปลกตาแล้วก็มีรายได้พอสมควรครับนี่ครับ
ดีกว่าไปเกี่ยวข้าวรับจ้างครับผม
โอ้ยปกติกว่าแล้วเนาะนี่
มันบ่หนักครับผม
แต่ว่าลงทุนซื้อเครื่องนี่แน่ท่านละราคา10,000
เนี่ย ขุ
กว่าบาท
ดแค่นี้ล่ะ
นี่
บ่ได้ขุดลึก
ขุดแค่นี้ก็ได้แล้วครับเหรียญหาแต่ว่าอยู่นี่เป็นบริเวณโรงพยาบาลอาจสิบ่มีหลายบันไดละว่าถ้าเป็นบริเวณโรงเรียนจังซี่สิพ่อหลายครับเงินบ่ว่าเหรียญ5เหรียญ10นี่ครับอันนี้เป็นโรงพยาบาลอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี พอดีผมได้มีโอกาสได้พาพี่สาวมาโรงพยาบาลก็เลยได้มาเห็น นี่นะครับมาเห็นย่าอ้ายเพิ่นนี่อาชีพ มีเครื่อง จับวัตถุเครื่องจับโลหะ ตรวจหาโลหะตรวจหาวัตถุว่าจะเป็นเงินเป็นทอง เป็นเศษเหล็ก เป็นอหยังมันสิตรวจพ่อเบิดครับบ่ว่าฝาขวดเบียร์ ก็ตรวจพ่อครับ นี่ครับสิอยู่เลิกปานใดประมาณศอกหนึ่งก็ตรวจพ่อครับ
มันสิบอกในนี่เลยความลึก
มีบ่เคยมีบ่ได้พ่อสอยทองคำ
ยังบ่ทันได้ครับผม
ยังพันได้เนาะ
ได้แต่พระเครื่องครับผม
ได้แต่พระเครื่องเนาะ เอาเอ็ดมาจากปีแล้วนี่
หัวก็เฮ็ดปีนี้ครับผม
ปีนี้นี่ครับก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับเด้อผมบอกตรงๆเลย
ลองเบิ่งจักสิแม่นหียัง
น่แล้วพ่ออีกแล้วนี่
แต่ว่าอันนี้ผมบ่แน่ใจปานใด
นี่ผมเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง นี่ แล้วจะมีเครื่องตรวจจับอีกต่างหากนะครับ
ที่เห็นมันจ่อเข้า แต่ตัวนี้บ่มั่นใจปานใดดอก
นี่เบิ่งแล้วขุดกัน
โอ้ยนี่
นั่น
น่ะ
เหรียญบาทบ่
เหรียญสอง
เหรียญ2 บาทนะนั่นได้อีกแล้วนะครับเหรียญ2 บาท นี่ครับ ขนาดอยู่แถวโรงพยาบาลเนี่ยมันบ่ค่อยหลายแต่ถ้าอยู่โรงเรียนสิหลายกว่านี้แล้วว่า
ผมเอาไปกรอบหนึ่งซ้ำนี้แล้วมื้อนั้น <laughs> อันนี้ผมมาเล็มซื่อ
โอ้เคยมานะแล้วอยู่นี่นะ
ครับผม
โอ้แล้วมาเรียกมันเก่าซื้อเราไปเทื่อนึงแล้วกรอบมือนึงแล้วว่า <laughs> นี่ครับ อัน ย่ายอยู่บ้านใดก็
บ้านผาทองครับผม
บ้านผาทองตำบลผาสุก
ผาสุก
อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนี่แหละครับ
ครับผม
เราอยู่บ้านผาทองกับบ่ไกลกันครับผมดอกครับ
บ้านไหนครับ
นี่ครับ พอดีมาเห็นเรา อยู่โรงพยาบาลอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรนี่ ก็เลย มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง เป็นอาชีพที่แปลกๆหูแปลกตา <laughs> น่าสนใจครับหาผู้ใด อยากเอาไอเดียแล้วไปใส่ก็ลองศึกษาเบิ่งได้ครับเด้อนี่ผมเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง
บ่มีรถ ผู้ใดบ่มีรถไปนำผมเลยไปเป็นหมู่กัน
นี่เราได้หมู่อยู่ได้ครับผู้ใดสนใจบ่ทันมีเครื่องก็ได้บ่ ไปนำหรือว่าต้องซื้อเครื่อง
ผมอยากให้ซื้อ
เปลี่ยนไปได้ก็อยากให้ซื้อคนละเครื่องเนาะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่ามันจังไดล่ะมันเครื่องนึงมันก็ต่อคู่นึงเนาะ
แต่ว่าคันผู้หนึ่งตรวจผู้หนึ่งคุณได้เร็วอยู่
อ๋อผู้หนึงตรวจพ่อละเอาอันนั้นซักไว้เนาะไม่ซักไว้เอานี่เด้อนี่บ่ได้ก็ตรวจไปเรื่อยๆสิก็อาจสิเร็วได้เนาะ
ครับผม แม่น
ถ้าสองคนหวาก็ช่วยกันก็อาจสิได้เร็วกว่านี้ นี่ครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนี่คือเครื่องจับวัตถุโลหะหรือ ตรวจหาวัตถุระเบิดก็ได้ครับนี่เครื่องนี่อันเดียวกันพุ่นว่า
ได้ครับ
นี่แหละครับ จับได้เลือกลงไปหอดศอกพุ่นนะครับเป็นฟุตพุ่นได้
แม่น
นี่เฉพาะเขาไปตรวจระเบิดพ่อเนาะ
ครับ
ระเบิดที่เขาฝังไว้นี่
คือแล้วแต่ของใหญ่ของน้อยถ้าของใหญ่มันก็ได้เลิกครับผม
ถ้าของไงสิพ่อเลิกกันบ่
ครับถ้าของน้อยๆเนี่ยมันก็สิบ่ได้เลิก
แต่คือจะว่าเป็นลูกระเบิดลูกใหญ่ๆห้าวขาสิมันก็สิอยู่เลิกๆบ่ได้กับพ่อแม่นบ่
ครับผม
บ้านนี้มันใช้แบตเตอรี่บ่ อะเครื่องอันนี้
แบตเตอรี่ ชาร์จเทื่อหนึ่งได้14ชั่วโมงครับผม
ชาร์จเทื่อนึงได้14ชั่วโมงโอ้ยหาอยู่เบิดมือก็บ่เบิด
บ่หมดครับ
นี่ครับเครื่องอันนี้เป็นใช้แบตเตอรี่คล้ายๆโทรศัพท์แต่ว่าชาร์จเทื่อนึงใส่ได้อยู่เบิดมือครับ14ชั่วโมงครับ เบิดมือกับกลางเว้นกับประมาณอย่างหลายกับ8ชั่วโมงเฮาทำงานนั่น
ครับ
บ่ถึง10ชั่วโมงซ้ำดอก
ครับ
นี่ครับแต่ว่าเครื่องนี้ใส่ได้ฮอด14ชั่วโมงเด้อ นี่ครับมาเบิ่งวิธีการทำงานของเครื่องเรา นี่เครื่องตรวจจับวัตถุ โลหะหรือว่าจะเป็นวัตถุระเบิดก็ได้ แต่ว่าอันนี้เราใส่ไปหา <laughs> ตรวจจับหาเงินโดยเฉพาะครับ
สำหรับที่เงินนี่
<laughs> โอ้เขาท่าก็ได้
ถ้าผมพวงผมสิแจ้งเร็วๆได้แจ้งเร็วกว่านี้หลายเท่า
โอ้ นี่ครับ แต่ไปหมองนี้กว้างต้องแกงเร็วกว่านี้แมันบ่
ครับผม
นี่
คือแจ้งไปเจอแล้วเรายังค่อยไปเวียนหา
ครับนี่ครับ นี่เครื่องเรา การทำงานสิมีตัวเลขให้เบิ่งพร้อม เอาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งนะครับ นี่คืออาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่แปลกหูแปลกตาที่บ่เคยเห็น
ผู้ซุมื้อ
ผมก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละครับก็เลยเก็บภาพบรรยากาศให้กับพ่อพี่น้อง FC เฮาได้เบิ่ง นี่ครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อที่ให้ความรู้แล้วก็ให้เก็บภาพบรรยากาศนี่ครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจอยากไปน้ำเพิ่นก็ได้เด้อซื้อเครื่องคือเพิ่นนี่ได้ก็เป็นของคอยนะครับมือหนึงกับเป็นพันนะครับเพิ่นเว้านี่ ผู้ใดสนใจก็เอา ลอง ศึกษาเบิ่ง
สิหัดให้พร้อม
เพิ่นสิหาได้พร้อมคันไผบ้านอยู่แถวใกล้อยู่ใกล้แถวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนี่ ก็มาหาเพิ่นได้ครับอยู่บ้านผาทองเราอยู่บ้านผาทองตำบลผาสุกอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเราสิพาไปครับ
ครับ
ซื้อคนละเครื่องแห่งคักไปเราสิพาไปหาครับ ไปฮอดขอนแก่นแล้วก็ไปแม่นบ่
ไปหมด
จังหวัดอ้อมแอมเนี่ยแล้วก็ไปเลยครับนี่
ถ้ามีหมู่ไปไกลก็นี่
ถ้ามีหมู่แล้วสิพาไปไกลก็นี่อาจจะถึงฮอดภาคเหนือหรือภาคกลาง
ผมว่าเจออีกแล้วนี่เจออีกแล้วนี่
เนี่ยเราเจออีกแล้วว่าท่านนี่
เหรียญห้าเหรียญห้า
นั่นเราหูเลยนะครับว่าเป็นเหรียญหาเดี๋ยวเบิ่ง
มันสิแม่นแท้บ่ว่าติ
นี่เบิ่งว่าเราสิขุดนี่แล้วว่าเจออีกแล้ว
ครับ
เราคิดว่าน่าจะเป็นเหรียญหานี่ นี่ โอ้เขาท่าครับเขาท่าอาชีพนี่เขาท่า
ฮะไปไสล่ะ
นี่
โอ้นี่เหรียญห้าน่ะ
เบิ่ง นั่นไม่ไหม้เลยนี่ไม่ต้องพัดเลยโอ้ยนี่นะครับ
แน่นอนบ่
โอ้ได้การแน่นอนแน่นอนครับ โอ้ผมได้ยินแล้วบอกที่แรกผมกระแทบว่าเชื่อไหม
มันแม่นบ่ติ
มาเห็นนี่มาเห็นของจริงเลยนี่จังโอ้ เข้าท่าน่าสนใจครับนี่อาชีพนี่ เครื่องนี่เขาสั่งซื้อทาง Lazada หรือว่าเขาไปซื้อเอง
ซื้อกับไอ้พวกที่เขาขายตรวจเคียงตรวจจับโลหะนี่ครับเขาอยู่เพชรบุรีอยู่ภูเก็ต
โอ้
ส่งเงินไปก่อนเลย
โอ
ที่แรกญาติพี่น้องผมว่าโอ้ยเขาต้มเอาเงินมึงแล้วว่าซั่น
้ เจ้
3 มื้อฮอดเลยครับผม
บ่แม่นเก็บเงินปลายทางบ่
บ่ครับผม
ต้องโอนไปให้เขาก่อน
โอนไปหมดเลยผมก็เสี่ยงเมียก็บอกว่าเอาเลยเฒ่าเอาเลยเป็นได้ให้มันเป็นเลยว่าซั่น
โอ้ โอ้นี่ครับ
เขาก็บ่โกงครับผม
เรา ก็ได้ไอเดียดีมากๆเลยครับนี่ครับ เอ้า
เลาว่า
โอ้
ผมเฒ่าแล้วบ่อยากให้ไปเฮ็ดอิหยังหนักๆนั่นนะครับ
ไปจังซี่มันก็สบาย ได้ไปเห็นหลายบ้านหลายเมืองพร้อม
ครับผม
<laughs> นี่ครับ เอานี่ผมเก็บภาพบรรยากาศ นี่คืออาชีพ ตรวจจับหาวัตถุ โลหะบ่จะเป็นเงินหรือทองนะครับนี่ครับ
ครับผมสิบอกเบอร์
เอาเป็นอาชีพที่น่าสนใจ
ผมสิบอกเบอร์ติดต่อทีหลังดอก
บอกเบอร์ติดต่อเนาะเดี๋ยวผมบอกผมที่หลังเด้อก็ได้ผมจะลงเสียท้ายคลิป
ครับผม
เอานี่ครับ ผมจะให้เบิ่งภาพบรรยากาศ การตรวจหา วัตถุโลหะเงินทอง หรือว่าจะเป็นพระเครื่องนะครับ
ได้หมด
นี่ได้เบิดครับ ฮอดระเบิดพุ่นละครับ <laughs> ถ้าไปฟังเล่านี่ <laughs> อาจจะพ่อลูกระเบิดครับ <laughs> แต่ว่าอยู่ไทยนี่บ่มีดอกลูกระเบิดถ้าไปตรวจแถวฟังเล่าที่ผมไปหาถ่ายคลิปนี่สิพ่อลูกระเบิดครับ เก็บภาพบรรยากาศในเบื้องอาชีพนี่น่าสนใจผู้ใดสนใจแล้วก็บ่แพงอาชีพเด้ออยากมาไปน้ำเล่าก็ได้นี่ครับ แล้วท้ายๆคลิปผมจะเอาเบอร์แล้วลงให้เด้อครับเด้อ
ผมอยากให้
ผู้ใดสนใจ นี่ครับ
ผู้ไทยนี่แหละซื้อมาเฮ็ดนำกันผมว่า <laughs> อยากให้ผู้ไทยนี่แหละซื้อมาเฮ็ดนำกัน
<laughs> แล้วอย่างไงผมไปเอ็ดน้ำละวานี่ครับนี่ครับก็เขาท่าอยู่ได้หรอครับทั้งถ่ายคลิปพร้อมทั้งไปหาเก็บอันนี้พร้อมเนาะ
นั่นแหละได้ถ่ายคู่มือ
เอาให้พิจารณามันก่อนขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อที่เก็บภาพบรรยากาศนี่ครับให้เบิ่งครับนี่คืออาชีพ ตรวจจับหาวัตถุโลหะเงินทอง นี่ครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ